และเรื่องวัฏคุณพลีเป็นนิทานธรรมบทเล่าแจ้ง
อัศจรรย์ ใจงามกู นายก็สาร อยู่ในหัว ย่อข้องอกตอดไกลลำไม่ไปอยู่ก่อน นะ อ่อนนางคอลุงใจสั่งเงินป่ายางอยู่ยิ่ง พยานเป็นละกุบเมแก้ว อัตจันตั้งแต่เกี่ยว ลำคามหากูดบ่ สมดุลละทางกะคาคุณของแก่แก้ว เป็นละปะตองกลางให้นั่นเป็นละแก้วของกาน้องกลางน้า นั่นเป็นละแก้วของเขา สมปุตุปุเทา เป็นละแก้ว ลูกหลานเอ้ย ใจบ่บานน้ำเกี่ยว ลูกหลานเฮาบ่คือเก่า อัศจรหัน อัศจรรย์นางกรัญญอ ลูกหลานเฮา จักยาบา และขี้เหล้า กินเมาและแก้วเจ้ายากวน เด้อโยมเลย โอ้ย เอ้ยนอมนอม อัศจรรย์นี้นั้นยังบ่เงิดปานได้เก็บปวดบาละเหี่ยวเงิดกระดังมาไกลแท้แก่ อัศจรรย์ใจแค่ห่างยาวยาวตั้งบริห้องนั่งบัดกระต่ายหางปอมปอมจึงมาปอมนั่งเป็นนรโยม ในอัศจรรย์ละแต่ตะเวนอยู่ทั้งฟ้านาฬิกาอยู่ทั้งลมมาบัดเวลาและทุ่มเนื้อสังมาได้นั้นถูกการเน นะอัศจรรย์นี้นั้นยังบ่เงินปานใด อัศจรรย์ละตั้งแต่คน ซื่อมี สังมาเป็นคนทุกข์ก็สร้างเป็นเราแท้แก่ เน นะอัศจรรย์ละตั้งแต่ พ่อใหญ่แหล่ แม่ใหญ่แหล่เป็นอย่างข่าวคือจังอยู่ อัศจรรย์ละตั้งแต่คนกูหนวกเวลาที่คุยอยู่เป่ง เป่งเป็นอย่างเจ้าบ่ได้ยิน อ่อนลาสอนดี อ่อนสอนยืนสอนเขาอ่อนสอนลา ปัววันสอนป่ากาตำบลฟ้ายาบมหาชนะชัย สังมางามแท้แก่ นี้ อ่อนลาสอนดี อ่อนสอนยืนสอนงาอ่อนสอน อุบาสุ อุบาสิกากมาฟังเทศน้ำพอเจ้าภาพสมาลายแทงกันนี้ อ่อนลาสอนดี แม่เจ้าภาพบ่แม่นละคนกี่เทียเพิ่นบ่กี่ตานีแบ่ง ขายออกกอดแกงงาม เอ้ยนอม โอ้ยอันนี้ถือเป็นการหยอกเล่นถือเป็นเรื่องธรรมดาดอกแม่เอ๋ยคนนักกันนะจึงไม่ว่าจะเว้าบัดหันมาเขาว่าในนิทาน ตามนามาที่ น้อยมพรนะน้อยมเมียคณะ ญาติเมียน้องมาฟังแล้ว ว่า ตอนนั้น บัดนี้อาตมาจะได้ดำเนินหน้าที่ของตนสืบต่อไปมีใจความว่า สามาตาปนาฝ่ายว่าแม่ตุลุนีมีลูกชายชื่อว่าเมธิยะ มีลูกสาวชื่อว่าภาวดีส่วนสามีได้ตายจากเลี้ยงลูกรักจนเติบใหญ่จนลูกหญิงชายได้คู่ครองทั้งสองคน ส่วนสมบัติทั้งหลายยังไม่แบ่งให้กับใคร เอกทิวสังขันอยู่มาณวันหนึ่งแม่ตุลุนีเห็นลูกอยู่กันพร้อมหน้าแสดงว่าครอบครัวมีความสามัคคี โอกาสดีจึงออกเผยเผยวากีต่อลูกทั้งสองไปว่า เมธิยาเอ้ย ภาวดีเอ้ยลูกหลามาหาแม่จะเข้าเงินไม่แน่ขั้นได้ยินเสียงเอิญมารดาตนแม่ เดี๋ยวนี้นั่นแม่นี่เฒ่าแก่แล้วปีปนหมดกำลังคำแพงเอ้ยเชิญมาฟังว่าจาแม่สั่งสอนท่อนบัน ให้พากันหวนหูบุญคุณของพ่อแม่คำแพงเอ้ยมัดเราหูปองแก่อย่าทำให้หมุนวาย ข้าเอ้ยออกมาหาแม่ในลูกเอ้ยเอิญอายจะมานำเด้อลูกเด้อ
อนุสนธิงคติตวาธรรมังเทเสนโต อนุสนธิลำดับพระสัทธรรมเทศนานวโรโอกาสต่อแต่นี้ไปอาตมาภาพจะได้ดำเนินหน้าที่ของภาวดีสืบต่อไปซึ่งมีใจความว่าสาวภาวดีปณะฝ่ายว่าหญิงสาวที่ชื่อว่าภาวดี ยินวาจีของมารดามาสั่งสอนว่าให้รู้คุณอย่าทำวุ่นในภายหลังพูดถึงเรื่องคุณโอคุณนางไม่สนใจ อยากจะได้แต่มรดกจึงหยิบยกเอาเรื่องราวขึ้นมากล่าวกับผู้เป็นมารดาออกไปว่า คุณแม่เจ้าคะคุณแม่เจ้าขาเดี๋ยวนี้ภาวดีน้อยมีผัวซ่อนซ่อนทางละเด้ส่วนว่าพี่มีทิยะเล่ากับมีพี่นางมาห่วมเฮือนหวดเข่าหันมาเว้าเรื่องมุ่นซะเป็นอย่างเมียตกกระเทือนแล้วภาวดีว่าเกี่ยวเข่าแล้วหน้าแล้วจังสี่สิบปีไม่แล้วเจ้ากระแจกของขวัญให้ลูกให้เต้าเป็นปั่นให้ปั่นหน้าซะเป็นอย่างละแม่จ๋าเจ้าสิว่าจังไหนแม่
ผ้าเอ้ย เรื่องมูลน่ะมันเป็นของที่หลังตลูกหลาคำแพงของแม่ มูลนั่นมันเป็นหมูในอวยเลือมันหลงอยู่ในหนองท้องมันบ่ไปใส มูลเอาไว้ที่หลังเอาคุณมาไว้ทางหน้ากำแพงเอ้ยเดี๋ยวนี้พอของเจ้าตายจากพวกเจ้าไปแล้วแต่ตีนทอฝาหอย ยังบ่ทันได้ขึ้นจากขี้ดินขี้หญ้าเว้าง่ายๆยังบ่ทันได้เฮ็ดบุญในพ่อของเจ้า แม่มาเห็นเจ้าภาพเพิ่นเฮ็ดในผู้จากไปนี่แม่บัดแห้งเป็นห่วงพ่อผู้จากไปหลายเหลือเกิน แม่ก็เลยคิดว่าอยากจะ ปรึกษาพวกเจ้าทั้งสองนั้นเฮ็ดบุญให้พ่อของเจ้าผู้จากไป เจ้าสิว่าจังไดลูกเอ้ย
แม่จ๋า ขั้นเว้าเรื่องทำบุญทำทานนั่นผ้ายังบ่พร้อมปานใดแล้วแม่บุญศีลกินทานแม่นบ่ได้เฮ็ดปีนี้เฮ็ดปีหน้ามันก็บ่ลาดอกแต่ว่าแม่สิมาถามลูกถามเต้าผู้เดียวมันก็บ่ได้เด้แม่จ๋าให้แม่นั่นถามไอ้เมธิยะเล่าเมืองเด้อแม่เด้อไอ้เมธิยะเล่าสิเอาให้เอาหน้าหรือว่าสิเฮ็ดบุญศีลกินทานคือแม่ว่าบ่แม่จ๋า
เมธิยาเอ้ยเจ้าเป็นคนผู้ตนในเฮือนในเบาเบิ่งกำแพงเอ้ยส่วนน้องสาวของเจ้าภาวดีว่านั่นเขาก็อยากได้บุญเขาสิเอาตั้งแต่มูลนะลูกหลาเจ้าเป็นลูกผู้ตนสิจาเบาว่าจังไดเมธิยาเอ้ย
พระโอกาสต่อไปนี้ อาตมาภาพจะได้หันมาว่าหน้าที่ของนายเมธิยะพี่ชายคนโต สืบต่อไปใจความว่า โสเมธิยะปุริโส กล่าวถึงเมธิยะผู้บุตรชายฟังบรรยายของน้องสาวเอาเรื่องราวมรดกช่างหยิบยกขึ้นมาถาม จึงพูดห้ามว่าช้าก่อนอย่ารีบร้อนเอามาทวงเรื่องทั้งปวงยังไม่สิ้นชมยุพินอย่าใจร้อน พา พา พา
แม่นหยัง
หัว ว่าแม่นนางหลับหรอพอสงสัยเอ้ยแม่นหยังพันว่า โอ้ยสมเป็นเมียฝรั่งสิจ๋าให้อายดีใจจักบาทกับบ่แม่นนอกผ้าเอ้ย คนกับผู้จบผู้งามเมืองแน่น่ะ
เอาผู้ให้ฝรั่งไม่เสียวเป็นเมียผมมาสร้างว่า
โอ้ก็หาว่าน่ะเนอกกะจ๋าจ้าให้อายให้แม่ดีใจแน่
โอ้ยเฮือนเดียวกันก็ยะสิมาจ๋ายะสิมาจ้าถอมันบ่แม่นไปที่ว่าการมันบ่แม่นไปอำเภอ
โอ้ยตั้งแต่แม่สมจิตก็พอสมไส้ยังพ่อจ๋าแม่จ๋า
แม่นละผัวกับเมียนี่น้องกับอ้ายเนาะ
เอา ลูกเต้าเพิ่นมาจากคุณทั้งล่าสีเพิ่นก็ว่าแม่จ๋าบัดนี้แม่จ๋าเพิ่นยังว่าอยู่นั่นดี
เอาเจ้าเป็นพ่อข่อยสมบัติคือเสียข่อยจ๋านำ
โอ้ยมากับว่าพ่อ
อันนั้นก็ยังว่าแม่กับลูกพ่อกับลูก
ตั้งแต่อีพ่อตายไปอ้ายเลี้ยงมากกับซ้ำพ่อผู้ที่สองละนั่งเอ้ย
อันว่าอยู่นี่เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นพ่อข่อยสมแม่
โอ้พ่อผู้ที่สองจำไว้โลด
เนี่ยข่อยคือบ่คิดจักเทียสนะ
เจ้าขึ้นว่าเป็นอย่างสัน
ข่อยคิดว่าเจ้าเป็นอ้ายเหรอฮะนั่งเจ้าแต่ว่ามันเป็นน้องอยู่
บา หาบอกไปตัวตูดแถวแดน
ว่าจังไหนกว่าเดี๋ยวนี้
อ้ายนั่งฟังเจ้าเว้ากับแม่มาคือไปคนก่ำคนละทางคนละบอนผ้าเอ้ย